Back from the dead.
โอเคและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม PB Style นะวันนี้ก็จะมาเล่นปืนนะ P90 นะฮะ นี่นะครับผมก็อยู่ที่2ดาวนะครับผมก็อัพถึงเวล2ก็ได้มาจากของนี้นะครับเนี่ยเปิดมาเลยนะครับผมโอเคก็จะไปลองดูกันว่าจะแรงสักแค่ไหนกันนะครับผม เท่าที่ผมเล่นมานะก็ถือว่าโอเคนะฮะ บุกกันเว้ย บุกจังเพื่อนโอ้ยมีแต่ทีมกันทั้งนั้นเลย โอ้โห ทีมเราไปไหนกันหมด โดนลงไป มาเก็บหมด อะไรวะ เมื่อกี้ครับผมเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหมีแต่ทีมเขาเลยทีมเราไม่เห็นมีเลยไม่รู้ไปไหนกันหมด มา ข้างล่างไหม โอเค เชฟ ข้างบนมีหนึ่งตัว เรียบร้อย โดนเหมือนกันเว้ย ไหน ไม่เห็นมีใครเลย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไม่เห็นหนึ่งตัว วับวับ โอ้เอาสักที่เลยเพื่อน นี่ ยืนยิงเลย โอ้ใครยิงใครยิง โดนนะเนี่ยใครยิงหลัง แต่ไม่เห็นตัวคนยิง ขึ้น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  โอเค อยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็นอีกแล้วครับผมนั่นไง นี่ไงผมเห็นเนี่ย เรียบร้อยโอ้โหได้อ่ะเราก็ตาย มันอยู่ไกลแต่มันยิงยากมันยิงอยู่แต่มันโดนอ่ะแต่มันโดนไม่แรงไงมันเหมือนไม่เหมือนแบบเรายิงใกล้ๆนะฮะโอเค ยังไงก็ไม่รู้แหละ ไปบุกกันเถอะ บุกกันเถอะเพื่อนจะให้เขาบุกไปฝั่งเราเถอะ เรียบร้อยโอ้โหชนะไปเลยครับผมค่า7ตาย1นะครับผมโอเคสุดยอด โอเคผมมาเล่นเอาเวลเนี่ยใครที่ขยันเล่นก็จะได้เวลขึ้นเอาดูเวลผมดิ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเดี๋ยวผมก็จะได้ของขวัญและก็ปืนนะถ้าเวลผมขึ้นไปอีกนะผมไปดูมานะในแฟนเพจของเขานะฮะ ตายดิ ไม่โดนเลย อืดโคตรๆเลยเฮ้ย มีเพอะไรเนี่ยค่าที่หนึ่งเข้ามาเพเนี่ยโอ้โหได้3นะเอาใหม่ดีเรื่อง โอเคเมื่อกี้ผมเข้ามา ฆ่าได้หนึ่งคนแพ้แล้วจะบ้าตาย นะ Let's go ไป บุกนี่เพื่อนยังให้เขาบุกดิ เราจะเป็นฝ่ายรับเบอร์ เราไม่ใช่ฝ่ายบุกใช่ไหม มาไหม ไม่มา อยู่ไหนกันเลย ขึ้นมาทำไมเพื่อนโอ้จะมีดมาฟันพี่ จะบ้าไปแล้วจะมีดมาฟันผมนี่แหละ ตายดิ อืดจังเอ้าโดนระเบิด โดนระเบิดยิงตาย นั่นไง เฮ้ยได้ดีโดนระเบิดยิงตายจะบ้าไปเนี่ย โอ้ขึ้นข้างบนยังตาย ไหนอีกคนน่ะมีอีกคนอยู่นะข้างบนน่ะ นี่ไง เดทเรียบร้อยเดทสมอลลิง เดทสมอลลิง ไปเพื่อน ลุกเอาตาย เฮดช็อต เรียบร้อย อุ้ยโดน ยิงหลังอ่ะเวียนเนี่ยไปเพื่อน เย้เดี๋ยวเจอเพื่อนเราเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหกระสุนหมด ชักแม็กชักแม็ก เรียบร้อย มีใครขึ้นบนไหมเนี่ย ไม่มีนะ เรียบร้อย เฮดช็อต โอเค ไป ผมต้องมารอดูตรงนี้เพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนขึ้นบนมานะเดี๋ยวโดนยิงตายกันหมด โอ้ headshot ดีจังเลย ดี headshot โอเค ขึ้นบนขึ้นบน อยู่ไหนกันอะหายยังไง จะยิงเพื่อนเราใช่ไหมเพื่อน อย่าเพิ่งอาจไปยิงเพื่อนเรานะเว้ย ชนะครับผมโอเคค่า11ตาย1นะฮะ โอเค ใช้ได้ครับผมงานนี้ ไปครับผมลุยกันต่อขอห้องใหม่โอเคห้องใหม่ไปเรื่อยๆนะผม อะไรวะ ไปดิ โอเค ยังไงโอ้โหจะบอกนะว่าสนาย กลัวสนายวะจริงๆนะ ตาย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 โอ้โหกว่าจะยิงได้โอ้โหสนายครับผม เอาไปตกโอ้โห อุ้ยเลือดผมเหลือเยอะเนี่ยผมคิดว่าเลือดผมจะหมดแล้วไงผมก็เลยรีบลง กลัวตายไง เรียบร้อย เยอะเยอะเยอะเรามาบุกถิ่นเขาไงก็เลยเยอะ ลูกซองเลยอีหนูลูกซองเลยอีหนู สอง เฮ้ยอีกคน ดีโรดดีโรดเอา โอ้โห ไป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  โอ้ เกือบตาย ถึงกัน มามาลุยกัน นี่แหละอีหนูเอ้ยเล่นสไนก็เป็นอย่างนี้เนี่ยกระสุนเราเหลือ18นัดนะครับผมกระสุนจะหมดแล้ว โอ้ยนั่นไงนั่นไง โอเคได้อยู่ได้อยู่ มีดดีกว่า โดนเลยโดนโดน เก็บสองครับผมโดนมีด ไม่โดนเลย เอาเฮ้ยไม่โดน นั่งเหรอ เรียบร้อยครับผม โอ้โหมีดก็ได้กินเฮ้ย แต่ว่าบังคับยากหน่อยนะฮะ เอามา โอ้โหมีในฝันให้เขาเล่น snipe เราก็ได้เปรียบอย่างนี้นะถ้าเราบุกเพราะว่า snipe มันเป็นแบบปืนยิงไกลๆไงถ้ายิงใกล้ๆมันจะแบบยิงยากสักหน่อยนะครับผม ถ้าคนแบบไม่ได้ตั้งแบบยิงเองเนาะ ถ้าคนตั้งแบบยิงอัตโนมัติก็อาจจะยิงง่ายหน่อยนะฮะ โอเคโดนลูกซองไปแล้ว โอเค ขึ้นมานี่มาจะหมดเวลาแล้วครับผม ขออีกสักตัวได้ไหมก่อนหมดเวลาเนี่ย4 วิ ดีเคครับผมโอเค53ตาย2นะครับผม ก็จัดไปให้ นะฮะ แรงนะครับผมแรงแรง แรงดีนะ ได้รับของขวัญเงินนี่ได้เงินแล้วครับ โอ้เอาปืนได้ไหมนะ เอาปืนไหนอะ เวล4เลย จัดไป อัพเวล4แล้วนะก็ไม่มีปืนอัพแล้วนะผม เราไปดูกล่องมันเปิดเท่าไหร่นะ 3,000 นะครับผมโอ้เงินไม่มีนะฮะ นี่นะครับผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมจะไปอัพอะไรอีก อัพปืนพกไหมหรือเราจะอัพมีดกันดี อัพมีดนะตัวนี้นะดีกว่าตัวนี้ ก็ตัวนี้มันแรงกว่าตัวนี้มัน2 ดาว โอเคเราจะอัพมีดกันดีกว่า โอ้ใช้เงินเยอะจังเลย ถ้าตายแค่นี้มา ไปครับผมลุยอีกสักตาหนึ่งเนาะ เรียบร้อย ลูกซองไว้ลูกซอง โอ้โห โดน ฐานเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ เจอกันอีกแล้วเพื่อน โอเคต้องรีบไปจากนี้ก่อน เดี๋ยวโดนเก็บ เก็บสอง เอาแพ้ อาจจะบ้าตายฆ่า2ตาย1โอ้โหแพ้อีกแล้ว เข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย นี่ก็ไม่ดีด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงพอแค่นี้เลยเนาะ ก็ อย่าลืมกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้บ๊ายบายนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ ติดตามล่ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะครับผม